พี่ด้วนเดิน
อุ่นระวังนะลุง อ้าวลุง
วันนี้พี่ด้วนเดินเข้ามาในบ้านพักของศูนย์ฝึกอบรมเขาใหญ่ที่2ครับ โดยมีหัวหน้าโอภาส
พี่สวยไปกันหน้าบ้านให้ก่อนมีที่นอนของพี่นกอยู่
คอยดูแลอยู่ครับกับพี่สุทธิพร ผู้ผลักดันช้างครับ พี่ด้วนเขาใจดีนะครับ เดินออกมาจาก ออฟฟิศของศูนย์ฝึกแล้ว
กันเต็นท์ให้หน่อยค่ะ
ตอนนี้พี่ด้วนเป็นตัวใหญ่มากเลยครับ ครั้ง วันนี้ก็จะมี คน นักท่องเที่ยวต่างๆแล้วรวมทั้ง หัวหน้า
ตัวใหญ่มาก
หัวหน้าศูนย์ฝึกครับ
รถข้างนอกไปเลยนะครับรถข้างนอก เดี๋ยวเขาจะออกครับ
ออกแล้วล่ะค่ะ
ต้องมีคนไปกัน
แล้วตูดจะออกแล้วอ่ะต้องไปวนนะ
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวผมดูทางนี้ให้นะผมไปดูฝั่ง
ชัวร์ใช่ไหม
เรา
ชัวร์ไหม
เขาเดินฝั่งนั้น แต่เขาจะไอเนี่ย เอาไกลไกลเลี้ยวขวาหน่อย
จริงเหรอแล้วเราขับไปดีกว่าไหม ขับไปเถอะขับไปเถอะ ขับเถอะกลัว
มาแล้วถ่ายก่อนนะคะอุ้ยเมม คนไม่จับ คนไม่
ไปยังคะ ไป อุ้ยไปไหมคะ
ไป
ไปเถอะค่ะ ไปเถอะเสียว อ้าวคุณครูไม่ได้อยู่ในรถเหรอคะ อ๋อเขาอยู่ฝั่งนู้น โอเค อ๋อโอเคโอเค อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียวอะค่ะ ว้าย เสียว เสียว ข้าวหอมไม่กลัวเลย ข้าวหอมไม่กลัวเลย
เอาแบบแน่นๆเลย
โห
อาใส่ตูด
เมื่อกี้ข้าวหอมไม่กลัวเลยเหรอคะ
แน่นไหมล่ะ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
มันไปแล้วค่ะ
โอ้ยไปเราตกใจหมดเลยอ่ะ เขาเอางวงเข้าไปข้างในเลย
ไปหรือจะอยู่
เสียวมาก ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ยิงกันใหญ่ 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 โห
ใครแล้วตอนนี้
พูดได้ไหม
ได้ครับไปเลยครับไปเลย ไปเลยทันอยู่
เสียงโคตรรวย
เรามีความสุขมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่
เราได้นั่งท้ายกระต่ายอย่างเงี้ย
เดินหน้าไปเลย
วันนี้แบบเป็นวันที่แบบสุดยอดที่สุดแล้วตั้งแต่มาเขาใหญ่เลย
อย่าบีบแต่ค่ะ
เออใครบีบ
ไปที่แต่
อย่าบีบแต่ค่ะ
อย่าบีบแต่ค่ะ
อ๋อพี่สุดบีบ เราก็รู้ว่าเขาบีบ
หนูก็รู้ว่า เราก็เลยว่า
เขาก็คงงงว่าเขาก็ไป เขาคงงงอุ้ยไม่กลัวหรอ
ที่สุดลบเลยที่สุด
ไม่กล้าไป ไม่กล้าไปกันนะ
กลัวงอนพี่จอย
งานเหรอ
ขอโทษพี่จอยก่อนนะ
โดนไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยงอนะ งอไปเยอะละ บอกแล้วไปกดพี่มาศเพราะพี่มาศบอกให้ยูให้เล่น โอ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ
อะไรสักอย่างมา
กลัวน้องล้ม
เล่นไม่ได้ลูก
ไม่ลืมกดอัดเมื่อกี้
พี่เร็วๆทุกคน มาเร็วๆลูก รอแป๊บนึงได้ไหมคะ
เบนมาเลยครับเบน
เร็วๆลูกเร็ว
โอ้ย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 
ๆไปข้าวก็หอมมันไม่เหนื่อยเลยเนาะ
เด็กไงเด็กมัน อะดรีนาลีนเยอะกว่าเรา ความอยากเห็นความอยากเจอความอยากรู้เขาเยอะกว่าเรา เขาเลยมีแรงเยอะกว่าเรา
มาไหม
เดี๋ยวแต่อยากจะลง
มาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
มา มาเลยครับ มาครับ มา มาครับ รถขาว
รถดำ
รถขาวไปสิครับ รถดำเขาจะไปได้ รถขาว คุณเป็นอะไรเนี่ย อยากจะถ่ายรูปเปล่า ขาวไม่เดินนะครับ รถดำไปไม่ได้ รถติดเหรอครับ ไปครับ รถดำไปไม่ได้ เดี๋ยวรถเขาก็เสียครับคุณ ฟังเจ้าหน้าที่ครับ ไปครับ เชิญครับ